บรรยากาศก็ตกแห้งทุกคน โอ้ เห็ดละโงกขาว แต่ละโงกแดงละโงกเหลือง
หน้าบ้าน
งามนะแม่ สะอ่อนเลยทุกคน
น้ำที่
เขาอุส่วนล้างซ้ำ
สิแกงกันเลยเด้อทุกคนเด้อ
เจียงปวดแล้ว
โซ่เทิงเด้อพี่น้อง โซ่เทิง
ตัวคุณหลอกดาวเขาเจ้า เขาเจ้าว่าคุณหลอกดาว โอ้ มีเลยเต็มคู่ว่าซั่น ระวัง ระวังไปเกาะอันนี้ผัดตก ผัดอันนี้ตกว่าซั่น แห้งสิได้หลายกว่านั้น อันนี้โปกไว้เด้อแม่ ตอนนี้เฮากำลังเด็ดตีนนะทุกคนเด้อ เฮาสิแกงเห็ดกิน แกงใส่เห็ดปวกเลย
เฮาสิ เฮาสิ
เฮาสิ ว่าซั่น บ่อ่อน
เฮาสิ
สาวอ่อนเพิ่นอยากกินได้เนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาปิดตีนซอย <laughs> เออ เพิ่นอยากกินนะ เพิ่นเลยมาปิดตีนซอย
เพิ่นบ่มาก่อยพี่น้อง
นั่นเด้ คู่หนึ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เด็ดไป เด็ดไป
มื้ออื่นพาไปนี่ก่อน
เด็ดไป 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 อ้าว เราบอกว่าตัวไปกัน สาวอ่อนว่าตอนไปน่ะเพิ่นว่าสะดีบ่เป็นตาได้ดอกทุกคนเนี่ย ได้ใส่เบิ่งเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นห้องน้ำอีกได้อพี่น้อง
มึงพอได้อยู่เห็ดปวกน่ะ เด้
โอ้ อีตีแม่งได้หลาย
ตีมันได้หลาย เดี๋ยวทุกคน ฮะ
ได้แถวแคมเดิน
แถวแคมเดินยังผู้ที่ อ่อนตัดให้แล้วพี่น้อง ตีนเห็ดปวกไก่น้อยนะแม่ นับมึงดูจักดอก
วางกินได้กันจ้า
สาวอ่อนนะวังสิกินน้ำ
ประมาณ 500 ดอก
อู้ แม่ 500 นะอ่อน 500 เป็นพัน เป็นพันดอกแล้ว
อันใหญ่เลยนะ มานับแม่ ความบ่เชื่อ
นับดู
สาวคมไปนับไปสาวคม
ให้สาวอ่อนนับเห็ดปวกไก่น้อยซะดีไหมกว่า ถ้านับแล้วน่ะสิให้กิน
ยินมานี่ ปึ้ง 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 มือสิ
นี่เด้อทุกคน
ลุงสุวรรณก็บ่มาขายผักอีตู่เนี่ยเนาะ
อ้าว บ่มีบ่
โอ้ย บัดยามกูหอมจนปากสิจีซุกก็บ่ซื้อเนาะ แล้วสิว่า
แม่ตู้บ่มีบ่แม่
มันหมดแล้วเด้ หนังสือสองมัดนะ
แล้ว
เพื่อนไปใส่แม่
งอ
เพื่อนสปอกเด้
เด้ เพื่อน
เอาจัง
เพื่อนบดีมีอยู่ ขอนำบดี
ซื้ออำลาเลย ได้ 2-3 พัน ขออำลาเลย
บ่ไปสู่ขอเถอะ แล้วบอกเอามาปลูกอยู่ตอน
ไม่หนึ่งก็ตี
เห็ดปวกขาวเลยทุกคน
อ่ะเต้นดูตึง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 
สดีอัน โยตอนนั้นมีเรื่องไงเอาไปเนี่ยควันชิมาควันชิมาโอ้ยเห็ดปวก10 ดอกกะยันเพิ่นเอาอ่อนกะเส้นเห็นหมูใหญ่เห็ดปวก10 ดอกกะยันเขาจะมาเอาน้ำ
ฝนสิลงแล้วพี่น้องฝนสิมาแล้วโอ้ย พอให้ดอนสิมาได้อยู่บ่น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมครัวมันย่างเฮ็ด
นี่ทุกคน
เท้าได้หมู่นี่น่ะเดี๋ยวแม่นล่ะวะ
17 หมูนี่ผัดอยู่ดอกเดียวนะ หมูนี่ผัดอยู่ดอกเดียวเนาะพี่น้อง ผู้สาวว่าสิอ้อมโพนอยู่ดอกเดียวตอนนั้นนะฟังหัน อู้เนี่ยให้ละหูจุขนาดเสียอีกอันนึงได้ไหม
คือว่าสี่ดอก
ไข่อันเดียว สี่
สี่ดอกเด้อพี่น้อง
ไข่มันกันอ้ายคอหักแล้วพี่น้องเกือบเม่นบ่ได้กิน นี่ นี่ สี่ดอก นี่
ค่อยๆค่อยๆเอ้า
สี่ แกงใช้เห็ดละโงกเลยทุกคน
เดี๋ยวเห็นอย่างกระต่ำสองมันเองแล้วก็เจ็บแล้วก็หาย
อันนี้คนไก่หลายๆคนกับบ่เห็น สวัสดิ์กับไก่ไปหลายคนชุบปะวินกับไก่ บ่เห็นเฉย ก็จังสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มันไผมันมันเนาะ
สูไฟหวานมันนะมันมากับใส่เกลือกันเด้อ ใส่เกลือลงไป
เดี๋ยวอีหมดเลย
นี่ เฮ็ดเฮามีเฮ็ดละโงกแน่กะเฮ็ดปวกไก่หน่อยทุกคน ตัดตีนเรียบร้อย เฮ็ดขาวนะเฮาไปได้แกงใส่เนาะก็มีเฮ็ดผึ่งหวานกับเฮ็ดปวก เอาเฮ็ดนี่ล้างก่อนนะแม่เนาะมันสิ เฮ็ดโปก
เห็ดปวก เห็ดปวก เออเห็ดปอกนี่พุ่นน่ะเนี่ย เห็ดปอกพุ่นน่ะ
เฮ็ดปวก
เห็ดปอกว่าแล้วลูกเห็ดปวกลูก เห็ดปวก
นี่แม่เอาไง ล้างเห็ดปวกไก่หน่อยกันทุกคน จึงมาขี้ดินเสียกเส้นนั้นสิสา ล้างเห็ดปวกไก่หน่อยก่อน อู้มันยังขาวสะอาดอยู่นั่นนะ นะ พอมันยังจุ่มๆนะ เห็ดปวกไก่น้อย เพราะว่าเขาเก็บเอาแบบ มันบ่มีขี้ดิน
มันบ่ทันได้เฒ่า
เออถ้ามันเถานะมันนะ
อันนี้กว่าปานนี้ยังบานแล้วอันนี้เฮาเอาจุ่ม
ตอนมาคือตอนเก็บแรกๆคือจุ่มๆนะทุกคน
ๆจุ่มๆ
บัดมาว่าเทื่อแบบว่า
เห็ดปวก
ขาวๆอุซัวอันทุกคน ลงไปน้ำที่สองอ่ะ ขี้ดินมันก็อยู่รุมพุ่นเด้ น้ำใส่เกลือ ไปถ่ายอยู่หันเด้อ
เห็ดปวกว่าลูก ກິນຫົວປີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນຫຼາໄປນີ້ກໍເຫັດປວກໃຫຍ່ ເຫັດປວກ.
ສະອອນເດ້ທຸກຄົນ. ເຂົາອຸສ່ວນລ້າງຊາມ ຊ້ຳນ້ຳ
ຊ້ຳ
ຕີມໂລດນະ ມັນສ່ວນ.
ຊິເອົາມີດບໍ່ຈັນ.
ເຫັດປວກ ເຫັດປວກທຸກຄົນ.
ເຫັດປວກ.
ດອກດຽວຕົວນີ້ນະ ເຫັດກຳພ້າ.
ເວົ້າດູເຫັດປວກ ເຫັດປວກ ເວົ້າກ່ອນ ເຫັດປວກ.
ເຫັດປວກຂາວ. ເຫັດປວກຂາວ ເຫັດປວກຂາວ. ເວີຍ ເກືອບ ເກືອບນີ້ນະ ອັນນີ້ຂູດຕີນມັນ ເອົາຂີ້ດິນອອກຄັກໆ ເອົາຂີ້ດິນອອກຄັກໆ ທຸກຄົນ. ລະງູກຈຸຂ້າງໃນມາ. ເຫັດລະໂງກຂາວ ລະໂງກແດງ ລະໂງກເຫຼືອງ. ຖ້າມັນເປັນໄຂ່ກໍຊິໄຂ່ແບບນີ້ ໄຂ່ລະໂງກ.
ປວກຂາວ ປວກຂາວ.
ບັນຍາກາດຢູ່ກັນ
ໂອ້ຍ ແມ່ ບັນຍາກາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ ແມ່ ຄິດຮອດຕອນເປັນເດັກນ້ອຍ ລອຍແລ່ນຫຼິ້ນລົງທົ່ງ. ໂອ້ຍ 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 ໃຫ້ໄປມາເພື່ອນ ໂອ້ຍ ຊອບກັນແບບນີ້ນະ.
ພີ່ຫຼອກ ພີ່ຫຼອກ ພີ່ຫຼອກ.
ແຈ້ງໄວ້ໄດ້ບັດນີ້ນະ ເຮັດໄປ.
ພີ່ນ້ອງແນ່ ໂອ້ ຕົກແຮງແທ້ເດີພີ່ນ້ອງແນ່ ຕົກແຮງໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ແນ່ ແນ່ເປັນໜອງ ເຮືອນສາວ DREAM ເປັນໜອງເດີພີ່ນ້ອງ. ໜ້າເຮົານະເດ້ ນ້ຳມັນໂຫ.
ທຸກຄົນ ມັນຕ້ອງຜ່າເດ້.
ສວຍຢ່າງປະຢັດ งบน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ໃຫ້ທຸກຄົນ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ນະ ບັນຍາກາດຝົນຕົກລິນ. ປ້າ ກິດ ເທີຄືມາຢູ່ໃນນີ້ ກິດ ບ່າວກິດນະທຸກຄົນ.
ກະຊິປົງຫຍັງເນາະ ກັບຜັກອີ່ຕູ.
ກະຊິແກງກັນເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ແກງ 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 ຕຳບັກພິກໃສ່ແກງເຫັດ ຝົນກະຕົກ. ເອົາພິກລົງໄປໃສ່ເດີທຸກຄົນ.
ແມ່ເອົາມາຈັກໝາກພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກພິກລົງໄປ. ສາວອ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ມາຊົມລອບໝໍ້ສາວດິນຢູ່. ເອົາມີດຢູ່ນອກພຸ້ນເດ້ ເພິ່ນຊິກິນໝາກຕອງ ກິນກ່ອນເຂົ້າ. ແຂວມັນດີເວີຍ. ເສຍ ນະ ແຊບບໍ່? ພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຈອບໝໍ້ແກງເຫັດສາວດິນມານີ້. ຜັກຕິວແຫຼງໃສ່ຕາມຫຼັງທຸກຄົນ. ເອົາພິກໃສ່ແລ້ວ ໄມ່ມີ ຂະມິດ.
ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປທຸກຄົນ ໄປເລີຍ. ພີ່ນ້ອງ ສາວ DREAM ກໍຊິໃສ່ປາແດກກັນເດີ ປາແດກ ໃສ່ຕອນນຳບໍ່ຫວັງ
ຢ່າຖາມວ່າມີໜອນຢູ່ບໍ່ ກໍມີແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີດອກໜອນ ບໍ່ມີຈະດີເດີທຸກຄົນ. ໃສ່ທີລະໜ້ອຍກໍໄດ້.
ໃສ່ແຕ່ຕອງດີກວ່າ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ ວ່າຊິແກງໃສ່ນ້ຳເຄິ່ງໝໍ້ແລ້ວ ນ້ຳເຫັດມັນກໍອອກແລ້ວເນາະ. ໄກ່ໃຫຍ່ກັບໄກ່ນ້ອຍໃສ່ກັນ. ປ້າດ ພີ່ນ້ອງໄດ້ຍິນສຽງປົດແລ້ວ. ອາ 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 ເລີຍທຸກຄົນ. ແກງເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍກັບເຫັດປວກຂາວເຮົາ. ປ້າດ ຕາແຊບ. ຜັກອີ່ຕູກັບຜັກຕິວນີ້ໄວ້ລົງຕາມຫຼັງທຸກຄົນ. ຜັກອີ່ຕູຫອມໆ ຜັກຕິວ. ແກງເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍນຳ. ໃສ່ເກືອນຳເດີທຸກຄົນ. ຕົບທ້າຍດ້ວຍສົ້ມຕິວ ແລ້ວກະຜັກອີ່ຕູຫອມໆ. ແກງເຫັດເຮົາ. ທຸກຄົນ ແກງເຫັດເຮົາກໍເປັນອັນແລ້ວແລ້ວ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນແກງແລ້ວເດີ. ມັນກໍແມ່ນແກງເຫັດປວກຫັ້ນນະ ໄກ່ນ້ອຍກັບເຫັດປວກໄກ່ໃຫຍ່ກັບເຫັດປວກລວມມິດ. ເຫັດລະໂງກ.
ມາເດີ້ທຸກຄົນ ແກງເຫັດປວກ ແກງເຫັດປວກ ມາເດີ້ ມາກິນນຳກັນເດີ້ ມາເດີ້ ມາເດີ້ ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສາວອ່ອນບໍ່ໃຫ້ກິນເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າມີເລື່ອງບໍ່ໄດ້ ມີເລື່ອງວ່າ.
ແມ່ບໍ່ຕ້ອງຈ້ຳດອກ ສົດເອົາເລີຍ.
ຈ້ຳ.
ເຫັດລະໂງກເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນເຫັດເຜິ້ງ
ປວກຂາວ ປວກຂາວ.
ປວກຂາວ. ເປັນໄດອ່ອນ ຄືວ່າອູພາຄ່ະແທ້ອະ.
ຄືບໍ່ໃສ່ນ້ຳ ສົດນ້ຳມັນແຫ້ງແລ້ວ ອາກາດເຢັນໆນີ້ນະ ອາກາດຝົນຕົກ ສົດແກງເຫັດຮ້ອນ
ສາວອ່ອນມັກກິນແຕ່ນ້ຳມັນເດ້ພີ່ນ້ອງນະ.
ເດ້ ເຫັດລະໂງກພີ່ນ້ອງ.
ເດ້ ມາເຮັດເລື່ອງກິນເຫັດລະໂງກ. ລະວັງມັນລວກປາກເດີ້ ມັນຮ້ອນ ເບິ່ງສາວອ່ອນສົດກະອ່ອນ.
ເຫັດປວກພັນດອກ.
ເຫັດປວກໄອ້ໄກ່ນ້ອຍໄດ້ນີ້ ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ. ຫູຄັກແທ້ເນາະ ສົງໄສນົວຄັກວ່າ ທີ່ໃສ່ເປັນນົວໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງນະ.
ค่ะ ค่ะ
ນີ້ເດີ້ ພີ່ນ້ອງມາເດີ້ ສົດກໍຈັກສອງຄຳເນາະ ແລ້ວນະຕາກ້ອງຊິໄປກິນເນາະ. ດຽວແມ່ມາ ສະດີຊິກິນເຫັດປວກຂາວພຸ້ນນະ. ນີ້
ກິນເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ.
ສາວງອນວ່າບໍ່ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ເບິ່ງທ່າສົດນ້ຳ
ຟັງເພິ່ນວ່າບໍ່ແຊບ ຟັງແດ່ ສຽງໂຫເພິ່ນ. ບໍ່ແຊບແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ແຊບ ຢາກກິນຂ້າວຫູນະພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນນັ້ນອ້ວນພີດີງາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຕີແລ້ວ ໄປຖ່ວງເຂົາເຈົ້າຕີ ດຽວອ້ວນ.
ໜ້າທໍ່ກະດົງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ພໍຈິບເຂົ້າກໍພໍແລ້ວ ກະດົງມັນໃຫຍ່ໂພດ.
ແມ່ ດຽວເຫັດປວກກັນໜ້ອຍ. ເອົາ ເຫັດລະໂງກເນາະ.
ບໍ່ຫ້າມບໍ່
ຄຳນີ້ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ. ອູ້ ກິນເຫັດເປັນສິບຊາວດອກ.
ເຈົ້າແຫຼະສົ່ງມາວ່າກິນເຂົ້າປຽກປະ.
ກິນເຫັດເດີ້ ກິນເຫັດ.
ແກງເຫັດ ແກງເຫັດ.
ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ.
ຄືບໍ່ໄປປູເອົາຊີ້ນໝູລະ ຢາກລ້ຽງບ້ານ.
ໄປເກັບເຫັດ.
ນີ້ເຫັດລະໂງກນີ້.
ຕີນເຫັດລະໂງກ ດອກມັນຂ້ອຍກິນຊະນະ. ຖ້າອ່ອນກິນຕີນມັນພີ່ນ້ອງ ສະດີຊິກິນດອກມັນດອກ.
ອະລ່ອຍເລີຍ.